สวัสดีครับ พบกับเกม Dungeon Faster กันนะครับผม มันเป็นเกมแนว อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ puzzle นิดๆนะครับ ผสมกับใช้การ์ดนะครับผม โดยอันนี้ผมเล่นจบแล้วครับในโหมดเนื้อเรื่องนะครับ เพราะว่าเกมมันค่อนข้างจะยาวนานนะครับเพราะเลยเล่นไปประมาณ สี่สิบ กว่า ห้าสิบ รอบได้มั้งนะครับผม ไอหลุมศพตัวเนี้ยครับ เป็นหัวกะโหลกเนี่ย เป็นอนุสรณ์สถานว่าผมเล่นตายมาแล้ว ไม่ต่ำกว่า สามสิบ รอบครับผม เพราะว่าถ้าเป็นหลุมศพแบบแรกจะเป็นแค่กระดูกธรรมดา ที่สองจะเป็นกระดูกหลุมศพที่ดีหน่อยแล้วก็หลุมศพหรูๆนะครับ ซึ่งเมื่อเกิน สามสิบ รอบมันจะไม่ระบุแล้วว่าเราตายกี่รอบนะครับผม อ่า แต่ตรงนี้นะครับผมที่เป็น monster ที่เราไปตีมานะครับผมก็ อ่า ยังไม่ครบนะ ยังเหลืออีกสองตัวนะครับที่ผมยังหาไม่เจอคือ Potato กับ Slim Moss นะครับผม ก็แต่เล่นเนื้อเรื่องจบแล้วล่ะนะครับผม คราวนี้เกมมีโหมดอะไรบ้างนะก็จะมีสามอันฮะ อันซ้ายสุดจะเป็นโหมดอ่า Infinity ก็คือเล่นไม่จำกัดเล่นไปเรื่อยๆ ดูทำสถิติตัวเองนะครับ อันขวาเป็นแบบเหมือนแข่งออนไลน์กับผู้เล่นอื่นครับผม ถ้าทำได้ดีก็จะได้คะแนนเยอะนะครับ อันกลางคือโหมดเนื้อเรื่องนะครับผม ซึ่งตัวละครที่เรามีใช้ก็จะมีหลายตัวเลยครับผมเนี่ยนะครับผมมีห้าตัวละครนะครับผม โดยแต่ละตัวก็จะเก่งไม่ต่างกันไปครับไม่ไม่ใช่ไม่ต่างกัน เก่งต่างกันไปนะครับผม ตัวแรก Paladin ครับผม อ่า Paladina นะครับผม ความสามารถนะครับ ก็คือมันดูตรงนี้ได้นะตัวสมุดนะครับผม ผมอัพเลเวลไปแล้วสามครั้งไปเลเวลสี่แล้วครับ skill เขาจะมีสองอย่างนะครับผม คือ passive กับ active นะครับ ทุกตัวจะมีเหมือนกันอย่างนี้นะครับ แต่ว่า skill จะแตกต่างกันไปแล้วแต่กลยุทธ์การเล่นนะครับ Paladina เนี่ยเขาจะมีความสามารถคืออ่าแอบดูนะครับผม location นะครับ ประตูได้นะครับ passive เลย เห็นเลยว่าประตูอยู่ไหนนะครับ แล้ว active skill เขาเนี่ยคือ remove poison นะครับผม อ่า ก็คือเวลาติดพิษเขาก็จะ remove ออกได้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น stat นะฮะ ถ้าเราสามารถเราสามารถกดแล้วเราใช้คอเติมเพื่ออัพ stat ได้ให้มันใช้ได้มากกว่าหนึ่งครั้งหรือว่า starting value เยอะตั้งแต่ต้นนะครับผม โอเค อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะฮะ ส่วนกระเป๋าจะเป็นการ์ดที่เราหามาได้ครับผม ตอนนี้ผมก็หามาได้เอ่อเกือบครบและขาดอยู่ห้าใบนะครับ ก็ระหว่างเล่นมันจะมีการแบบเปิดนู่นเปิดนี่เปิดแผนที่อะไรเงี้ยครับ มันก็จะได้มานะครับผม ตัวที่สองนะครับผมคือบาบานะครับผมบาบานี่คือ Barbarian นะครับ ความสามารถเขานะครับผมคือเขาสามารถนะครับผม knock Golden Teeth ได้จาก small monster ใน room ได้เลยคือเหมือนกับว่าตบเอาไอตัวของ Golden Teeth หรือเงินนะครับผมเอามาใช้ได้เลยนะครับ Active Skill เขาคือ remove paralysis นะครับคือเขาไม่ติด paralysis นั่นเองนะครับผม อันที่สามคือ Sorcerer นะครับผม Sorcerer เนี่ย ความสามารถเขาให้เป็น passive ก็คือ discard นะครับผมเพื่อ get rune เลยแล้วก็เงินนะครับ โดยไม่ทำร้ายไม่บาดเจ็บนะครับ ปกติเนี่ย ถ้าเป็นตัวละครอื่นเนี่ย passive ก็คือเวลาเราจะทิ้งการ์ดเนี่ย มันจะได้ rune กับเงินนะครับ แต่เราบาดจะเราจะเสียเลือด แต่ Sorcerer จะไม่เสียเลือดครับผม Active Skill เขาคือ mulligan การ์ดได้นะครับ แต่ว่าเสียเลือดแทน อันนี้ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแต่มันก็ดีนะรีมือได้นะครับ Thief ครับจอมโจรนะครับผม passive ของเขาคือการ อ่าหาเงินได้มากกว่าคนอื่นครับผมใน dungeon ก็คือเขามีความสามารถในการแบบฟาร์มตังค์นั่นเองนะครับผมเกมนี้ตังค์สำคัญในการเล่นนะครับผมแต่ไอตัวของฟันทองคำเนี่ยเอาไว้สำหรับอัปเกรดการ์ดครับ ส่วน Active Skill ของเขานะผมคือได้ rune ทุกอันนะครับผมถ้า เขาไม่มีสิ่ง rune นั้นอยู่นะครับ โดยการ discard นะครับผม อ่านะครับผมก็คือ remove การ์ดทิ้งแล้วก็ได้ rune มานะครับ เช่นเริ่มต้นมาศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เนี่ย ทิ้งการ์ดสี่ใบก็จะได้ rune มาสี่อันเลยอะไรเงี้ยนะครับ สุดท้ายครับ Hunter นะครับผม Hunter เนี่ย ความสามารถเขาคือเขาสามารถหลบนะครับผม trap ได้ในครั้งแรกนะครับ ส่วน Active Skill ก็คือเขาจะ set trap นะครับผมมันจะ ทำ paralyze นะครับผมศัตรูตัวแรกนะครับผมอ่ามีมีพลังหนึ่ง defense เท่านั้นนะครับเหมือนมันมี ช่วยป้องกันเราได้หนึ่งหนึ่ง step นั่นเองนะครับ นะก็ ตัวละครตัวไหนชอบก็เล่นตัวนั้นไปนะ เดี๋ยวผมจะเล่นตัวของ พาราเดน่าให้ดูนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็นอ่าสัตว์เลี้ยงนะครับผมแต่ว่าผมอะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันต้องอัปเกรดเติมตังก่อนนะครับผม นะครับ เนี่ยมันขึ้นว่าห้ามใช้มา โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ หน้าอันนี้ อันนี้คือเวลาผมเล่นจบแล้วมันจะขึ้นมาเป็น Daily Quest แล้ว Kill สามสิบ Boss Today จะได้ฟัน ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็ Run Quest คือเข้าไปหาประตูนะครับผมใน quest หลักคือสาม room ใน สี่ turn หรือน้อยกว่านะครับผม ก็คือเขาต้องหาประตูให้เร็วที่สุดเราจะได้ ห้าสิบ ทีนะครับ ส่วนอันบนเนี่ย เก็บ สองร้อย Magic Rune นะครับผมจะได้ หนึ่งร้อย คือเป็น quest ประจำและเพราะว่าเล่นจบแล้วนะครับ ก็จะสามารถที่จะเก็บ quest ได้นะครับผมเราก็ไปลุยกันเลยครับ ปกติจะไม่มีนะตรงนี้นะ quest เนี่ยต้องเล่นจบก่อน โอเค จะเห็นว่าเรามี Defense Attack Capacity คือ สี่สิบ หมายความว่าอะไร หมายความว่า เราเอา stat อย่างไรก็ตามครับ มันจะไม่เกินจำนวนที่มันระบุไว้ครับผม โอเค เราจะเห็นว่าในบอร์ดของเราเขาจะมีตารางสี่คูณสี่ใช่ไหมครับ แต่ละด่านจะไม่เท่ากันนะ วิธีการเล่นก็คือเราต้องกดนะครับ อย่างเงี้ย มันจะมีของ drop มาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะเพิ่ม attack ให้เราจะเห็นว่าตอนนี้ผม attack สามนะครับ แล้วก็ได้ rune ด้วยนะครับผม ส่วนข้างล่างจะเป็นการ์ดครับผม เราสามารถกดค้างไว้แล้วเห็นได้ว่าเราจะอัปเกรดอะไรได้บ้างนะครับผม อ่า อันนี้เป็นท่าไม้ตายของตัวละครเราคือ sacrifice ครับผม remove เงินทั้งหมด การ์ดทั้งหมดและ heal เลือดเต็มนะครับ ส่วนนี้จะเป็นอ่า skill พิเศษในการทำให้หลับได้นะครับผม ผมอัพเลเวลสองมาแล้ว ถ้าจะเอาเลเวลสามต้องจ่าย สองร้อยห้าสิบ นะครับผม อ่า เราสามารถกดปั่นได้นะเพื่ออัปเกรดให้มันหลับสาม turn นะครับ ปกติจะสองรอบนะครับผม ส่วนนี้ไฟเนี่ยก็อัปเกรดได้เหมือนกัน ปกติจะยิง damage สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอัพเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ ซึ่งน่าสนใจเดี๋ยวผมจะอัพไฟก่อน ผมมีไอตัวของฟันเหลือด้วยฮะเขาอัปเกรดไปครับ อ่า ส่วนตัวนี้ความสามารถเขาคือ ถ้าศัตรูหลับอยู่เราจะได้รับสอง rune ในแต่ละสีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมว่า stat เราสามก็จะไม่มีอะไรฮะ ก็ อันนี้คือสุ่มการ์ดได้นะครับ อันนี้ได้ rune ได้เงินด้วยนะครับผม จะเห็นว่ามันมีสี่เหลี่ยมๆเงาๆสีขาวๆใช่ไหมไอ้สีเหลืองๆส่งเขียวไอ้เขียวๆอ่อนใช่ไหมครับ อันเนี้ยมันคือความสามารถของตัวละครที่เราบอกว่ามันหา หาห้องเจอครับผม โอเคเราตอนนี้เราพลังโจมตีสามเขามี defense หนึ่งเลือดหนึ่งฮะแล้วตบธรรมดาก็ตายแล้วครับ นะอันนี้ก็คือสามารถเคลียร์ได้นะครับผมนี่ ครับแล้วก็พยายามหาของไปนะครับผม โดย concept ของเราก็คือจะหากุญแจนั่นเองนะฮะแล้วก็ไปยังชั้นถัดไปนะครับ แต่ว่า อ๋อนี่โดนสกัดตัวนี้นะครับผมก็เคลียร์ได้นะฮะก็จะติด paralyze หนึ่ง turn ใช่ไหมสอง turn ห้ามโจมตีนะครับ โอเคเราเจอแล้วนะครับ อันนี้เราติดพิษ ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดเราเราเล่นต่อไปทุก turn เนี่ยจะเสียเลือดทีละหนึ่งเราสามารถกดใช้ skill เพื่อ cancel พิษได้ แล้วก็พิษอาจจะได้ของมาด้วยครับ นี่นะครับผม ถ้าเรากดประตูก็จะลงชั้นถัดไปแต่ว่านะครับ จะเห็นสัญลักษณ์ลูกถังขยะไหมครับผม มันสามารถเผาการ์ดทิ้งแล้วเอาของได้ครับผมก็จะเผาการ์ดทิ้งก่อนครับ ปึ๊บ เราจะได้เงินกับทรัพยากรมาครับผม แต่น่ะเขาก็เป็นค่อนข้างคุ้มนะ เพราะว่า เกมนี้เงินกับ rune หายากครับ ดังนั้น อะไรที่เผาได้ก็จะเผาไปก่อนนะครับผม อ่ะดูจากแผนที่เราจะเห็นว่าเส้นทางมันไกลมากใช่ไหมครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินวนเป็นวงกลมเนี่ยจนกระทั่ง ผ่านผ่านจุดโค้งมาได้แล้วครับ มันจะเป็นทางลัด เราต้องจ่ายตัวของฟันทั้งหมดที่เรามีฮะ เพื่อเป็นทางลัดได้ ซึ่งของตอนนี้ผมอะ ทำทางลัดได้หมดแล้ว งั้นเราจะวิ่งตรงยาวไปสุดทางเลยครับ เพื่อลุยกับบอสเลยนะฮะ ดูว่าผมจะสามารถชนะได้ไหมนะครับ อ่าอันนี้ศัตรูเปิดมาปุ๊บ มันติด paralyze ครับผม แต่พลังเขาชีวิตตั้งหกนะฮะ ผมโจมตีแค่สองนะทั้งนั้นผมจะสามารถทำอะไรดีๆนะครับ ผมใช้นี้ก่อนเลยฮะ ขว้างไปครับผม นี่แล้วติด paralyze เหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้ของผมไม่มีสีฟ้าใช่ไหม สีฟ้าหาจากไหน อันนี้ นี่อุ้ยเจอหนูโจมตี นะครับ อันนี้ผมต้องฟันมันทิ้งก่อน จับ นี่ฮะคุณหนูตายแล้วครับ จากนั้นเนี่ยเหลือสี่ฮะ เราฆ่ามันไม่ตายเราใช้นี่ครับ เพื่อให้เขาหลับครับผม เพื่อใช้ skill ตัวนี้ฮะ ดับ rune ฟรีอย่างละสองครับ นี่ แล้วเราก็โอ้ยอันนี้เอฟเฟกอะไรนะ shuffle all card นะครับผม เอามาเล่นใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เงินเราไม่พอครับผม งั้นเราไปฟาร์ม เราจะเผาการ์ดทิ้ง เพื่อปั่นเงินครับ โอเค เราได้เงินแล้ว เราก็จะใช้ การ shuffle การ์ดทิ้งครับผม แล้วเราก็จะได้การ์ดรีมือใหม่ ซึ่งรีมือแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็โอเคฮะ ยังพอใช้ได้นะครับผม เขาหลับอยู่เหรอ เราไม่มีเงินยี่สิบอะเราหาเงิน ยังไงดี อันนี้ก่อน นี่ผมมีเงินยี่สิบแล้ว ถึงยังขาดบาทนึง โอเคยี่สิบแล้วครับ รับ rune ฟรีนะครับผม ตอนนี้ผมมี stat ที่โจมตีแค่หนึ่งเองอะผมโจมตีเขาไม่เข้าไง แต่ไม่เป็นไรฮะ ยื้อกันไปก็ได้ ตีหนึ่ง สอง ตีสวนกันไปสวนกันมาก็ได้ครับ เป็นการโจมตีที่ง่อยมากฮะ ไม่แนะนำนะครับผมโจมตีเบาขนาดนี้นะครับ แต่ว่าดวงไม่ดีไง เปิดการมาแล้วมันไม่มีท่า นะให้เล่นนะครับผม ตอนนี้เราก็เล่นอย่างนี้ไปก่อนครับผม โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว ไปต่อเลยครับ มีเงินน้อยมากแล้วตอนนี้ น่าเห็นไหมฮะ มันมีทางลัด มันบอกว่าเราจะไปทางลัดไหม เราบอกว่าไปเลยนะครับผม ก็จะตัดมาเลยครับ ศัตรูที่ยิ่งหลังๆก็จะยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ไอ้ดาบนี้ผมเราเพิ่งได้มาตะกี้นี่นะ โอเคเราเจอทางออกแล้วฮะ เหลือแค่เราตี monster บอสประจำด่านเท่านั้นเองนะครับ ได้การ์ดอะไร โอ้การ์ดไม่ดีครับ โอ้เลือดเจ็ดเลย ตียังไงดีเนาะ อันนี้ทำอะไรนะ deal ดึง damage แล้วก็ poison นะครับผม อันนี้ผมยอมเผาเอาเงินฮะ ผมไม่มีตังค์ครับ ต้องต้องพยายามเผาเอาเอาตังค์ก่อน เอาตังค์อีกนะครับผม มีเงินเป็นร้อยแล้วฮะโอเคแล้วผมก็ใช้อันนี้ครับ ผมมันจะดูดพลังมาเป็น stat ให้เราครับผม นี่ แล้วผมก็สร้างลูกน้องด้วยครับ จากกอบลินลุยครับผม อันนี้ stat ผมมากพอแล้ว อันนี้เอฟเฟกอะไรเอ่ย block next attack นะครับผมก็คือการโจมตีถัดไปจะไม่เข้านะฮะ แต่อันนี้ผม damage รวมกันได้ห้าแล้ว ผมว่าฆ่าได้แล้ว นี่ครับลุมตีครับชนะได้แล้วครับ อันนี้เป็น potion นะ ได้แล้วมันจะ stun แต่มันจะนำมาซึ่ง stat ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ผมจะเอ๋อไปอีกสี่ตา อันนี้ทางลัดอีกแล้วครับ ไปเลยครับ อ่า จริงๆมันต้องอ้อมเดินอ้อมยาวนานมากนะเกมนี้ แต่เราก็ได้ทางลัดมาเราก็ใช้ให้คุ้มค่าครับผม เพราะว่าเกมนี้จริงๆปกติจะเล่นนานมากครับ ผมเล่นแพ้แบบแพ้รัวๆแบบแพ้แบบสิ้นหวังสุดๆนะครับ แต่พอเราเล่นบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็เก่งขึ้นเรื่อยๆฮะ อันนี้เราเผาอะไรดี อันนี้เผานี่ไม่คุ้มฮะ เผาสีส้ม เผาก่อน ได้เงินมาอีกแล้ว เงินเยอะไปทำอะไรได้ อันนี้ อันนี้ความสามารถเขาเก่งมากครับ เขาบอกว่า copy ความสามารถฮะ stat ของทุกอย่างของศัตรูเลยครับ ตอนนี้ผมตีรวมกันได้แค่เจ็ด ก็คือง่ายๆคือบอสมันไม่ตายนะฮะ งั้นผมจะให้มันหลับก่อน เผื่อได้ดูด อ่า ได้ดูดเลือดมาครับผม ดูดเลือดจุ๊บๆอันนี้เลือดเขาเหลือแปดแล้วครับผม แต่ผลรวมผมเป็นเจ็ด อันนี้เสียเลือดสองแล้ว stat จะเพิ่มครับผม ตอนนี้พลังโจมตีผมกับกอบลินเป็นแปดแล้วฮะ อ้าวเขาหลับอยู่เปล่า อ๋อไม่ได้หลับ โอ้เสียดายมันถ้ามันหลับนะ ผมจะใช้นี้ ดูดเลือดอีกนะ ผมใช้นี้ก่อน เผื่อได้การหลับมาครับ อ้าวไม่ได้ครับ งั้นก็จัดการเลยแล้วกัน เคลียร์นะครับผม อันนี้ผมเก็บ stat ก่อนนะครับผม เกมนี้การเตรียมตัวสำคัญมากครับ อุ้ย ลุย ถ้าเราเตรียมตัวดีๆ เรามีของพร้อมอะครับผม เราก็สามารถเอาชนะได้นะฮะ สำคัญที่สุดคือเราต้องมีของที่พร้อมมากพอครับ ไม่งั้นเราจะชนะไม่ไหวครับ โอเคครับ ไปต่อครับผม นี่ฮะ ลุยไปแล้วครับ สาม สี่ ห้า step แล้ว จะจบแล้วครับผม อันนี้ shuffle ใช่ไหม อันนี้ อันนี้ได้ของฟรีนะ จ่ายหนึ่งบาทได้หนึ่งอันฟรีครับ คุ้มมากๆครับ อันนี้เสียครับผม แต่ถ้าเราไม่ทำเราจะเสียเลือดนะ เราก็ต้องยอมเสียก่อนนะครับผม นี่ได้กลับมาแล้ว โอเค อันนี้ อันนี้เราได้ของฟรีแบบสุ่มนะครับผม อ่า สี่ชิ้นนะครับ โอเค เราพร้อมแล้ว เราว่าเราเก่งพอแล้วครับ วิ monster พลังชีวิตสี่เหรอ อ่ะดูดมาก่อน นะครับผม ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย อันนี้ boost attack ครับผม เป็นแปดแล้ว boost อีก ตบมัน โอเคครับ เราว่าเราเก่งพอจะตีบอสได้แล้วฮะ อ่าได้การ์ดใหม่ แต่ว่าการ์ดนี้ผมเคยมีแล้ว อ้าว reset map โอ้โห บอสเลือดสิบเจ็ดครับผม อ่าหลับไปก่อนเลยครับ แล้วก็ตามด้วย กินอิ่มๆครับผม ใช้ดวงตาฮะหาของครับ มีเงินตรงนี้ฮะ เอาไงดีครับ ตีสองทีก็ได้ฮะเก้าสองสิบแปดไปครับ อ่า ทุกครั้งที่ตีจะเห็นว่า damage มันจะค่อยๆลดลงนะ เหมือนกับว่ายิ่งตีเราจะยิ่งตีเบาไปเรื่อยๆครับ อันนี้เราไปปั่นที่ที่นี่ก่อน นะครับ และอันนี้อันนี้ความสามารถเจ๋งมากคือสลับ Attack กับ Defense ของศัตรูครับ เอาไว้ช่วยในการที่จะ last มันได้เวลาแบบมันตีแรงๆ หรือ Defense มันเยอะแล้วพลังโจมตีมันต่ำๆครับ โอเคเราลงเลยดีกว่า เราไม่รออยู่แล้วฮะ ลุยต่อสิครับ อันนี้จริงๆเราควรจะไปเอาฮิวนะ แต่ว่ามันช้าครับ ลุยเลยดีกว่าฮะ วัยรุ่นใจร้อน อันนี้อันนี้อะไรไม่พอเนี่ย เงินไม่พอเหรอ อ๋อ อ่ะ เผาเอาเงินเล่นก่อน อันนี้บอสครับผมเลือดสิบสามนะครับ อ้าว พอเก็บกุญแจแล้วมันตื่น อ๋อ โอเค ได้ อัปเกรดเพื่อเราก่อนนะครับ อัปเกรดตัวเราด้วยครับผม ตอนนี้โจมตีเราสิบเอ็ดครับ ผมเหลือเงินสองบาทเหรอ โอ้ ไม่มีเงินเลยอะแบบยาจกสุดๆ อ่ะ ตบธรรมดาไปก็ได้ ป้าบ ป้าบ เขาตีเราไม่ได้หรอก ป้าบ ชนะครับผม นี่ต้องหาหาเงินแล้วนะเนี่ย ตังค์ไม่มี เราจะหาเงินได้ไหมนะครับผม โอ้โห เป็นการต่อสู้ที่ เหนื่อยมากนะครับ ตานี้ การจัด deck สำคัญนะ เอาเอา deck ดีๆเข้าไปก็ได้ประโยชน์เยอะครับ เนี่ยถึงบอสแล้วครับผม อีกสามก้าวเท่านั้นนะครับ อีกสองก้าวด้วย โอเค โอ้โห บอสฉากนี้สั้นมาก อ่าลูกพ่อเก่งไป เก่งไป อ่าขายก่อน ขายก่อน เอาเก่งอีก เก่งอีก โจมตีสิบเอ็ดแล้ว อันนี้ โอ้โห เลือดห้าสิบ อยากฮิวเลือดเต็มจังตอนนี้ โอเคครับ เลือดเขาสิบห้า defense สิบเอ็ดก็เป็นสิบหกครับ สิบหกเราตีสิบเอ็ดตีไปก่อน มันไม่ตายหรอก นี่เนี่ย มันจะตีเพื่อเรากรอบเป็นศูนย์ครับ แต่เราก็ฆ่ามันได้ครับผม โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็คือบุกมาถึง น่าจะถึงบอสแล้วล่ะ โห แต่ว่าพลังผมนี่ต่ำต้อยหอยสังมากครับ ไม่เป็นไร ลุยต่อไปครับ นี่ฮะ อีกก้าวเดียวถึงบอสแล้ว ผมจะรอดไหมนะครับ ดูกันฮะ เลือดสิบสี่เหรอ กัดก่อน เอาเลือดมาก่อน อืม attack เพิ่มหรือไฟเผาดี attack เพิ่มก่อน เป็นตอนนี้สิบแล้วครับ ไม่มีของแล้วอะ ต้องยอมแล้วเนี่ย โอ้โห เสียดายมากเลยอะฮิวเลือดเต็มด้วยนะ ไฟเผาเหลือห้าครับผม งั้นก็ตายได้ซะ เจิบเจิบลุมครับผมตายได้แล้วครับ ผมต้องใช้อันนี้มั้งเพื่อเพื่อเอาฮิวเลือดเต็มก่อนนะ ไปเจอกับบอสเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ ลองดูครับเผื่อชนะได้ อุ้ย พลาด ใช้นี่ก่อน โอเค แล้วผมก็ยอมใช้ฮะ เหลือเก้าบาทคุ้มครับ อ่า แล้วก็เลือดเต็มแล้วครับ โอเค ลุย ป้าบป้าบ ไปครับผม เงินเหลือสองบาทครับ เจอบอส จะชนะได้ไหมนะครับ มาลุ้นกันครับผม ตรงเป็นเส้นยาวเลยฮะ ทางที่เร็วที่สุดคือทางตรงนะครับผม ปัญหาคือเราจะเอาอะไรไปสู้เนี่ยแหละ นั่นไง โอ้โห เลือดยี่สิบหก attack สิบ คิดก่อน ทำยังไงวะเนี่ย ขายนี้ก่อน ดูดเลือดทันไหมวะ เงินมีน้อยน้อย อะไรที่ไม่ใช้เงินใช้ไปก่อนครับผม อันนี้ใช้ไม่ได้ เผาเขาเล่นไหมเปิดเหลือสิบเอ็ด เหลือยี่สิบเอ็ด อ้าวใช้ไปอีก เหลือสิบสองบาท เอาวะ จะสู้ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะรอดอ่ะ ผมว่าผมตีไม่ชนะ แต่ว่าก็ลุ้นดูฮะ ป้าบ ป้าบ ศัตรูเหลือสิบ เราเหลือ โอ้ ชนะเว้ย นี่ ดาวสุดท้าย ตายพอดี โอ้โห ชนะได้ครับ ชนะบอสได้แล้วนะครับผม นึกว่าไม่ชนะ โอ้โห สุดยอดนะครับ ในที่สุดเราก็เคลียร์บอสได้ครับผม แล้วเหล่า gnome ก็มาช่วยบอกว่า โอ้ สุดยอด incredible มากเลย เราสามารถที่จะจัดการบอสได้สำเร็จแล้วนะครับผม ขอบคุณนะครับผม ที่เราสามารถจัดการบอสตัวนี้ได้ครับ เจ้า Necromancer นะครับผม เราก็สามารถเคลียร์ด่านได้สำเร็จนะครับผม และก็ได้รับชื่อเสียงนะครับผม เย้ เคลียร์ได้แล้วนะครับ victory นะครับผมนี่นะครับผมฆ่า monster ไปสิบสามตัวนะครับ ก็จบไปแล้วครับกับการรีวิวแบบเส้นตรงนะครับของ Dungeon Faster นะครับ แต่จริงๆแล้วเกมไม่ Faster เลยนะครับตอนจบด่านก็มากดดูหลุมศพนะเผื่อจะได้ drop ของอะไรนะครับ เนี่ยตีมอนตัวไหนไปได้บ้างในรอบนี้นะครับผมก็มากดรับของรางวัลกันไปนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับผม แล้วเพื่อเอาไปอัปเกรดต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปหน้าผมจะเล่นอะไรก็คอยติดตามชมกันได้นะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันครับ